พระพุทธเจ้าสอนย้ำ ให้พระภิกษุเนี่ยได้เห็นความสำคัญของสติปัฏฐานสี่ หรือพูดง่ายๆคือการรู้จักสำรวมอินทรีย์ สำรวมอินทรีย์เนี่ยไม่ได้หมายความว่าสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจ แต่ว่าหมายถึงการรักษาใจ นะเมื่อรูปกระทบตาเสียงกระทบหูเป็นต้นเนี่ย ไม่ปล่อยให้บาปและอกุศลกรรมเนี่ยเข้ามาครอบงำจิตใจ ซึ่งจะทำอย่างนั้นได้เนี่ยก็ต้องหมั่นปฏิบัตินะในสติปัฏฐานสี่ นะก็คือ รู้กายรู้เวทนารู้จิตรู้ธรรม การเจริญสติจึงเป็นเรื่องสำคัญสำหรับชาวพุทธ มันจะช่วยป้องกันจิตเนี่ยไม่ให้ความทุกข์เนี่ยเข้ามารบกวนจิตใจ ไม่เปิดช่องให้มารเนี่ยเข้ามาล่อหลอกจนกระทั่งทำให้เราหลงติดอยู่ในกามคุณทั้งหลาย ถ้าเรารู้จักรักษาใจเนี่ยให้อยู่ในการกำกับดูแลของสติ ไม่ว่าตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงลิ้นรับรสนะก็มีสติ ไม่ใช่มีสติเวลาเกิดผัสสะเท่านั้น แต่มีสติเมื่อมันมีความคิดหรืออารมณ์เกิดขึ้นจากผัสสะนั้น ก็ไม่เปิดช่องให้ความคิดและอารมณ์ที่เป็นอกุศลนั้นเนี่ยมาเบียดเบียนบีบคั้นจิตใจได้ และสตินี่แหละนะที่จะเป็นหนทางแห่งการพาจิตออกจากอำนาจของโลภโกรธหลง เป็นกลไกสำคัญเป็นอุปกรณ์สำคัญเลย สติ คำเดียวเท่านั้นแหละนะ เป็นหัวใจเลยนะของการปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ คำว่าสตินะที่ว่าเนี่ยนะความหมายพื้นฐานเลยคือความระลึกได้ ความระลึกได้ แต่เวลาเรานึกถึงคำว่าระลึกได้เนี่ย เรามักจะหมายถึงระลึกได้ในเรื่องที่ผ่านไปแล้ว ระลึกได้ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต เช่นระลึกหรือนึกได้ว่าจำได้ว่าเมื่อเช้าเรากินข้าวกับอะไร เมื่อเช้าอาตมาบรรยายเรื่องอะไรก่อนฉันนะ จะตอบได้ก็ต้องระลึกนึกย้อนไปถึงเหตุการณ์เมื่อเช้า หรือจำได้ว่าเราถอดรองเท้าไว้ที่ไหนเนี่ย ตรงใต้ถุนศาลาหอไตรเนี่ย กินข้าวเมื่อเช้า ฟังธรรมเมื่อเช้าหรือว่าถอดรองเท้าไว้เมื่อก่อนขึ้นมาทำวัดเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องอดีตนะ เราก็ใส่สติในการระลึกได้ แต่ว่าความระลึกได้ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับสติปัฏฐานสี่หรือหรือสัมมาสติโดยตรงคือระลึกได้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ คือระลึกได้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ อันนี้มันสำคัญมากนะเพราะว่า มันทำให้เราเนี่ยไม่เผลอปล่อยใจไหลไปจมอยู่กับอดีตหรืออนาคต สังเกตไหมเวลาเราสวดมนต์เนี่ยนะ ใจเราลอย ลอยไปสู่อดีตบ้างไหลไปสู่อนาคตบ้าง เสร็จแล้วเราระลึกได้ว่าตอนนี้กำลังสวดมนต์อยู่ ไอ้ความระลึกได้เนี่ยมันทำให้เกิดความรู้ตัว และทำให้จิตเนี่ยหลุดจากเรื่องราวในอดีตหรืออนาคตที่กำลังครุ่นคิดอยู่ กลับมาสู่ปัจจุบัน เวลาเดินจงกรมสร้างจังหวะเหมือนกันนะ เดินก็จริง ยกมือก็จริงแต่ใจไม่รู้อยู่ไหน คิดไป เจ็ดแปด เรื่องเสร็จแล้วระลึกขึ้นมาได้ว่าโอ้นี่เรากำลังเดินจงกรมอยู่นะนี่เรากำลังสร้างจังหวะอยู่นะนี่เรากำลังปฏิบัติอยู่นะ พอระลึกได้เช่นนี้เนี่ยนะ จิตมันกลับมาเลย กลับมาสู่ปัจจุบัน ไอ้ความระลึกได้เนี่ยแบบนี้คือสิ่งที่เราขาด คนที่ความจำแม่นเนี่ยก็มักจะบกพร่องในเรื่องความระลึกได้ในปัจจุบัน ระลึกได้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ ไอ้การระลึกได้แบบนี้มันทำให้ไม่เผลอ มันทำให้ใจเนี่ยไม่จมอยู่กับความคิดที่ฟุ้งซ่านหรืออารมณ์ที่เกิดขึ้น และการปฏิบัติเนี่ยที่เราทำกันเนี่ยมันก็เป็นการปฏิบัติเพื่อทำให้เกิดความระลึกได้ในปัจจุบัน ระลึกได้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ ระลึกได้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ แต่เป็นความระลึกได้แบบเกิดขึ้นเองนะ เหมือนกับที่เรานึกขึ้นมาได้ว่าโอ้เรา หลังจากที่เล่นโทรศัพท์มือถือไปจนเพลินก็นึกขึ้นมาได้ว่านัดเพื่อนเอาไว้นะเมื่อสิบห้านาทีที่แล้ว ไอ้ความระลึกนึกขึ้นมาได้เนี่ยมันเกิดขึ้นเอง มันเกิดขึ้นเอง แต่คนส่วนใหญ่กว่าจะระลึกขึ้นมาได้มันก็ช้า แต่ว่าถ้าเราปฏิบัติแบบเนี้ย มันก็จะระลึกขึ้นมาได้ไวได้ไวขึ้น มันไม่ต้องใช้ความพยายามที่จะระลึกนึกถึง ไม่เหมือนกับการที่เรานึกให้ได้ว่าเมื่อเช้ากินอะไรเนี่ยอันนี้ต้องใช้ความตั้งใจ เมื่อเช้าอาตมาบรรยายว่าอะไรก็ต้องใช้ความตั้งใจ ใช้ความพยายาม ไอ้ความระลึกนึกได้ในเรื่องที่เป็นอดีตเนี่ยมันต้องใช้ความพยายาม แต่ความระลึกนึกได้ในเรื่องที่เป็นปัจจุบันว่ากำลังทำอะไรอยู่เนี่ยมันเกิดขึ้นเอง แต่ว่ามันก็มีตัวช่วยนะ การที่เราเดินจงกรมกลับไปกลับมาเนี่ย เป็นตัวช่วยที่ทำให้ ความคิดมันสะดุดเปิดช่องให้ความระลึกได้ในปัจจุบันเกิดขึ้น เช่นเวลาเราเดินจงกรมใจลอยเนี่ยพอเราหยุดแล้วเรากำลังจะเดินกลับเนี่ยความคิดมันจะสะดุดนะ มันก็เปิดช่องให้ความรู้สึกตัวหรือความระลึกได้เกิดขึ้น เวลายกมือสร้างจังหวะก็เหมือนกันนะ ปกติเราถ้าเรายกมือสร้างจังหวะเนี่ยเราจะยกแล้วก็หยุดทั้งหน่อย ไม่ใช่ว่าเคลื่อนไหวไปตลอด แต่สังเกตเวลาใจลอยเนี่ยนะ มือเราจะเคลื่อนแบบต่อเนื่องเลยไม่มีหยุดเลย ยิ่งเพลินกับความคิดเท่าไหร่หรือมันกับความคิดเท่าไหร่เนี่ย มือนี่มันจะเคลื่อนไหวพลิ้วไปเลยนะ แต่ถ้าเราเจริญสตินะอย่าง แบบประเภทว่ามีการหยุดนะเป็นระยะ มันจะช่วยทำให้ความคิดมันสะดุดลงไปได้นิดหน่อยนะ ไอ้ตรงนั้นแหละนะที่ ความระลึกได้ในปัจจุบันเนี่ยมันจะเกิดขึ้นมาหรือได้ช่องเกิดขึ้นมา สติมันยังมีอีกความหมายอีกความหมายหนึ่งนะคือคือ เป็นตัวกำกับหรือควบคุมจิตให้อยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ต่อเนื่อง ซึ่งมันก็สัมพันธ์กับความระลึกได้ เพราะถ้าเราระลึกได้ไวเนี่ย จิตมันก็จะกลับมาหลุดจากความฟุ้งซ่านกลับมาอยู่กับสิ่งที่กำลังทำอยู่ มันทำให้เกิดการรับรู้หรือว่าการกระทำได้อย่างต่อเนื่อง เช่นเราอ่านหนังสืออยู่เนี่ยนะ ถ้าเรามีสติเนี่ยจิตมันก็จะอยู่กับการอ่านหนังสือได้อย่างต่อเนื่อง อาจจะมีฟุ้งไปบ้าง แต่พอเราลึกได้ว่ากำลังอ่านหนังสือ จิตก็กลับมาอยู่กับการอ่าน การอ่านนั้นก็จะเป็นไปได้อย่างต่อเนื่อง เราก็ฝึกสติด้วยการให้มาอยู่กับกายนี่แหละ ตอนที่เราเดินจงกรมสร้างจังหวะเนี่ยเราก็ฝึกให้สติมาอยู่กับกาย ฝึกสติให้พาจิตมาอยู่กับกาย ใหม่ๆมันก็ไม่ค่อยอยู่กับกายหรอกเดี๋ยวมันก็ไปแล้วไปเที่ยว แต่พอมีสติระลึกได้มันก็พาจิตกลับมาอยู่กับกาย การที่สติช่วยกำกับจิตให้อยู่กับกายได้อย่างต่อเนื่องเนี่ย มันก็ทำให้เรารู้กายนะ ที่คำว่ารู้กายรู้กายคือว่ารู้ว่ากายกำลังทำอะไร แต่ถ้าใจลอยนะมันไม่รู้กายหรอกเพราะตอนนั้นใจมันไม่อยู่กับกายแล้วล่ะ ใจมันไปอยู่ในโลกแห่งความคิด มันก็ไม่รู้กาย ไม่รู้ว่ากายกำลังทำอะไร การที่เราจะรู้กายหรือที่หลวงพ่อเทียนใช้ว่ารู้สึกรู้สึกเนี่ย ก็แต่เมื่อจิตเนี่ยมันอยู่กับกายอยู่กับตัว ซึ่งจะทำงั้นได้เพราะมันมีสติเป็นตัวกำกับ แต่ไม่ใช่การเพ่งนะ ไอ้ความรู้ตัวที่เกิดจากสติเนี่ยมันเป็นความรู้เบาๆ รู้ตัวทั่วพร้อมด้วยนะไม่ใช่รู้เฉพาะจุด หลวงพ่อคำเขียนท่านเปรียบเทียบนะเพราะว่า ความรู้สึกที่เกิดจากการเพ่งเนี่ยท่านเปรียบเหมือนกับเหล็กเส้น นะเหล็กเส้นนี่มันยาวเป็นเส้นเลย แต่ว่าความรู้สึกที่เกิดจากสติเนี่ยมันเป็นขณะขณะ คล้ายๆกับห่วงโซ่นะ นะห่วงโซ่มาต่อกันทีละข้อทีละข้อ มันก็จะยาว แต่ใหม่ๆเนี่ยห่วงโซ่เนี่ยมันก็จะขาด ต่อไปได้ สามสี่ ข้อก็ขาด สามสี่ ข้อก็ขาด โซ่กับเหล็กเส้นนี่มันต่างกันนะเหล็กเส้นนี่มันยาวเป็นพืช แต่ว่าโซ่นี่มันเกิดจากการต่อทีละข้อทีละข้อ ความรู้ตัวเนี่ยที่เกิดจากสติมันจะเกิดขึ้นทีละขณะทีละขณะ และเมื่อต่อเนื่องกันมันก็เหมือนกับโซ่นะที่ยาวขึ้นเรื่อยๆ แล้วลองสังเกตดูนะเวลาเราปฏิบัติเนี่ยความรู้สึกมันเหมือนกับเหล็กเส้นหรือเปล่าเนี่ย เช่นเวลายกมือเนี่ยโอ้โหเห็นความรู้สึกชัดเจนต่อเนื่องเป็นสายเลยแบบนี้เหล็กเส้นอันนี้เกิดจากการเพ่ง แต่ถ้ามันมีความรู้สึกเป็นขณะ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  ต่อเนื่องกันเหมือนโซ่เนี่ยอันเนี้ยใช่แล้วล่ะ แสดงว่าระวังใจถูกแล้ว ฉะนั้นเมื่อสติเนี่ยมันช่วยทำให้จิตเนี่ยมาอยู่กับกาย ก็จะรู้กาย แต่พอมีความคิดเกิดขึ้นแล้วมันดึงจิตออกไป สติก็ทำหน้าที่อย่างนึงคือระลึกได้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ระลึกได้ว่ากำลังเดินจงกรมระลึกได้ว่ากำลังสร้างจังหวะ แค่ระลึกได้เท่านั้นแหละนะ จิตมันก็หลุดจากความคิดเป็นอิสระจากความคิดแล้วกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว นี่คือการทำงานนะของสติ ทั้งในความหมายของการระลึกได้ในปัจจุบัน แล้วก็ในความหมายของการกำกับจิตให้อยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ทำให้เราสามารถใส่ใจกับสิ่งต่างๆได้อย่างต่อเนื่อง วิธีธรรมชาติหรือคุณสมบัติของสติเนี่ยถ้าจะดูง่ายๆเนี่ย นอกจากที่พูดมาแล้วเนี่ย มันหมายถึงความใส่ใจนะ ความใส่ใจ แต่เป็นความใส่ใจที่ที่มีเจตนา ไม่ใช่เผลอ อันที่มันต่างจากเวลามีเสียงดังเช่นเสียงหมาเห่าเสียงคนคุยกันข้างล่างเนี่ย เราไม่ได้ตั้งใจจะฟังนะแต่พอมันกระทบหูเนี่ยใจเราก็ไปอยู่ตรงนั้นเลยทั้งๆที่กำลังฟังคำบรรยายอยู่ แต่ว่าใจมันเผลอไปจดจ่ออยู่กับเสียงที่ดังอยู่ข้างล่าง บางทีก็เป็นเสียงหมาเห่า อันนี้มันเป็นความใส่ใจสนใจแบบไม่ได้เจตนาไม่ได้ตั้งใจ อันนี้ไม่ใช่สติ สตินี่มันเป็นความสนใจเป็นความใส่ใจที่เจตนา อาตมาเคยไปบิณฑบาตนะที่หมู่บ้าน ก็มีเด็กคนหนึ่งอายุประมาณสักสิบขวบเนี่ยยืนรอใส่บาตร พออาตมาไปยืนอยู่หน้าเขา ก็พอดีนะหมาในบ้านนะมันก็เห่ากันกัดกันอยู่ข้างหลังตัวเด็ก เด็กก็หันไปดูหมา แล้วเด็กก็เลยลืมว่ามีพระอยู่ข้างหน้า หันไปสนใจหมาที่กัดกัน ลืมไปเลยนะว่าตัวเองเนี่ยกำลังจะใส่บาตรพระแล้วก็พระนี่ก็มาอยู่อยู่ข้างหน้าแล้ว เรียกก็ไม่ได้ยินนะจนกระทั่งเรียกดังๆนะเด็กถึงจะหันมา แล้วก็รู้ว่าโอ้เมื่อกี้เราเผลอไป การที่เด็กไปสนใจเสียงหมาเห่าเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากเจตนา มันเป็นความเผลอ และคุณสมบัติของสติอย่างหนึ่งนะก็คือว่าสิ่งที่สนใจเป็นปัจจุบัน นะไม่ใช่เรื่องในอดีตไม่ใช่เรื่องอนาคต แต่ปัจจุบันในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าจะคิดถึงเรื่องราวในอดีตไม่ได้นะ ถ้าคิดเป็นงานเป็นการเนี่ยสิ่งที่คิดเนี่ยมันก็เป็นปัจจุบันได้ ปัจจุบันในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายถึงเวลาเดี๋ยวนี้เท่านั้นแต่หมายถึงว่าสิ่งที่กำลังทำในขณะนี้ สิ่งที่กำลังทำในขณะนี้อาจจะเป็นการวางแผนอนาคต หรือว่าเป็นการประเมินสิ่งที่ผ่านในอดีต แม้จะเป็นเรื่องราวในอดีตหรือเรื่องราวในอนาคตแต่มันเป็นสิ่งที่กำลังทำในปัจจุบันก็ถือว่าเป็นปัจจุบันนะ และนอกจากนั้นเนี่ยสติมันยังมีคุณสมบัติอย่างนึงคือว่า มันรับรู้มันใส่ใจสิ่งต่างๆโดยไม่ตัดสิน ไม่ตัดสินนะ หรือว่ารู้เฉยๆก็ได้รู้ซื่อๆก็ได้ ถ้าเกิดหูไปได้ยินเสียงหมาเห่าเสียงคุยกันเสียงคนคุยกันเสียงโทรศัพท์มือถือแล้วเกิดความหงุดหงิดขึ้นมาเนี่ยอย่างนี้ไม่ใช่สติแล้ว สติมันจะฟังมันจะรับรู้อย่างใส่ใจ โดยเจตนาไม่ใช่เผลอ แล้วก็ไม่ได้ตัดสินว่าดีชั่ว คือจิตมันเป็นปกติเนี่ยที่หลวงพ่อคำเขียนใช้ว่ารู้ซื่อๆรู้เฉยๆเนี่ย อะไรที่เราสนใจด้วยความเผลอเลอนี่ไม่ใช่สติ อะไรที่เราสนใจแล้วเกิดความหงุดหงิด ก็ไม่ใช่สติ เช่น เมื่อยปวด หรือคัน แล้วก็จิตก็ไปรับรู้ความปวดความเมื่อยความคันแล้วก็รู้สึกไม่พอใจ อันนี้ไม่ใช่สติแล้วถ้าสติเนี่ยมันจะแค่รู้เฉยๆนะ อันนี้ที่หลวงพ่อเขียนใช้ว่าเนี่ยเห็นไม่เข้าไปเป็น นะหรือว่ารู้ซื่อๆให้เราสังเกตนะว่าสติมันทำงานยังไง และถ้าเรารู้ว่าสติมันมีคุณสมบัติอย่างเงี้ยเราก็จะจะแยกแยะได้ถูกว่าเรากำลังทำถูกไหม เพราะว่าสิ่งที่เราคิดว่าเราทำถูกอาจจะไม่ใช่อาจจะเป็นการเพ่ง อาจจะเป็นการห้ามความคิด และที่จริงการปฏิบัติเนี่ยมันก็ไม่ใช่ปฏิบัติแต่ในรูปแบบนะ ไม่ใช่ปฏิบัติเฉพาะเวลาอยู่บนทางจงกรมหรือว่านั่งสร้างจังหวะ ที่จริงการปฏิบัตินอกรูปแบบก็สำคัญ คือการปฏิบัติในชีวิตประจำวัน พอเราออกจากทางจงกรมกลับเข้าไปกุฏิหรือว่าขณะที่เราทำงานกวาดลานวัดกวาดใบไม้ หรือว่ากิจส่วนตัวเช่นอาบน้ำถูฟัน ให้ถือว่ามันคือช่วงหลังการปฏิบัติด้วยเหมือนกัน การปฏิบัติในรูปแบบนะถ้าเปรียบไปก็เหมือนการเติมน้ำใส่โอ่ง นะ เติมน้ำใส่โอ่ง แต่โอ่งเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีน้ำอยู่นะ น้ำก็ซึมออกได้ ถ้าโอ่งไม่ดีน้ำก็ซึม หรือว่าบางทีรั่วเลยนะ การปฏิบัติในรูปแบบนี่คือการเติมน้ำ ซึ่งถ้าปฏิบัติมากๆเนี่ยน้ำก็อยู่ในโอ่งมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าแค่นั้นไม่พอนะ ต้องรักษาน้ำในโอ่งไม่ให้รั่วไหล เมื่อมีสติแล้วก็รักษาสติไม่ให้ซึมออก นะ อันนี้เป็นเป็นงานของการปฏิบัตินอกรูปแบบ ปฏิบัติในรูปแบบคือการเติมสติลงไปในใจ ส่วนการปฏิบัติในชีวิตประจำวันคือการรักษาสติไม่ให้รั่วไหล คนบางคนเนี่ยตอนปฏิบัติในรูปแบบนี่โอ้ทำจริงทำจังมากนะ ทำทั้งวัน แต่ปรากฏว่าพอเลิกปฏิบัติ ก็ไปพูดคุยสนุกสนานไปเพลิดเพลินกับการสนทนาพูดคุยหรือการดูข้อความโทรศัพท์มือถือหรือไม่ก็หงุดหงิดหัวเสียกับผู้คนที่อยู่ข้างๆ อันนี้ก็แปลว่าสติเนี่ยมันรั่วหายมันรั่วออกไปจากใจ เติมสติมาเยอะแยะตลอดทั้งวันแต่ว่าก็ปล่อยให้มันรั่ว บางทีก็ปล่อยใจฟุ้งซ่านนะ จิตใจก็ขึ้นลงไปตามความคิดฟุ้งซ่านนั้น สติก็รั่วซึมหายเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะปฏิบัตินะให้ได้ผลเนี่ย นอกจากปฏิบัติในรูปแบบอย่างจริงจังให้เวลากับมันอย่างต่อเนื่องแล้ว ไอ้ตอนที่เราปฏิบัติแล้วก็ใช้ชีวิตตามปกตินี่แหละ ไม่ว่าทำอะไรก็ตามก็ให้ทำอย่างมีสติมีความรู้สึกตัว ไม่ว่าจะเป็นอาบน้ำถูฟันซักผ้ากินข้าวเก็บที่นอนหรือว่าปัดกวาดเช็ดถู ก็ให้ทำอย่างมีสติ หลักง่ายๆคือว่าตัวอยู่ไหนใจอยู่นั่น หรือว่าทำด้วยใจเต็มร้อยไม่ใช่ทำหลายอย่างพร้อมกันนะ อาบน้ำไปด้วยคิดไปด้วย กวาดใบไม้ไปก็คิดโน่นคิดนี่ไปด้วยอันนี้เรียกว่าทำสองอย่าง หรือกินข้าวไปก็ดูโทรศัพท์มือถือไป อย่างนี้ก็ทำสองอย่างหรือว่า ดูโทรศัพท์มือถือไปด้วยวางแผนโน่นนี่ไปด้วยทำสามอย่างในเวลาเดียวกัน อันนี้ไม่ใช่แล้วล่ะ ถ้าทำงี้เนี่ยก็คือปล่อยให้สติที่เก็บสะสมมาจากการปฏิบัติในรูปแบบมันรั่วไหลไป งั้นก็ให้ตระหนักว่าเนี่ยจริงๆการปฏิบัติเนี่ยมันไม่ใช่แค่อยู่ในทางจงกรม หรือว่าอยู่บนอาสนะ แต่ว่ามันสามารถทำได้ตลอดเวลา คนที่ไม่มีเวลามาปฏิบัติอย่างพวกเราเนี่ยก็ยังสามารถปฏิบัติได้ที่บ้านนะ ด้วยการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยให้มันเป็นการกระทำที่ประกอบไปด้วยสติ การทำงานเป็นการปฏิบัติธรรมได้นะถ้าว่าเรารู้จักวางใจได้ถูกต้อง